พร้อมแล้วเริ่ม สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ
ตอนนี้เป็นการร่วมของไซพี
<laughs>
จับบอลอยู่ ครับยังไม่ได้โอ้โห ครับเดี๋ยวจังหวัดโอ้โห
ผอ.ธีรพงศ์บอกบ่คุ้นนะฮะเป็นญาเทียมนะฮะ
เราบ้านไม่ได้แล้วครับบ้านทำยังไงโอ้ยใครไม่รู้
เอามาดูกิจกรรมการอุ่นเครื่องครับระหว่างหนองเล็งทราย FC สีฟ้านะฮะสีน้ำเงินพบกับบ้านดงบุญนาคครับโรงเรียนบ้านดงบุญนาค เป็นกิจกรรมอุ่นเครื่องครับ
<laughs>
<laughs> ผ่าขึ้นมันนะ นี่ครับก็เป็น
ตอนนี้ ครับน้องแซมสิเข้ามา อย่าเข้ากลาง กลางไงไปครับ ไปบางกัน โอ้เชียหาเชียหาเชียหา น้องเต้ โอ้บ้านจะบ้านเดบอลบ้านเดบอล ตอนนี้ครับครับวิ่งครับเดบอลโอ้โห ตอนนี้ครับ จะร่วมไม่ใคร ครับนี่คิตตี้โมบายน้องไซเอฟซี น้องครับได้บอลแล้วครับได้บอลยังไงยังไง เอ้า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 
1-0ครับหนองเล็งซ้ายขึ้นนำก่อนนะ ทุกคนให้นั่งบนขอบปูนครับอย่านั่งในสนามหลบเพื่อนๆหน่อย ถ้านั่งปูนมันเจ็บตูดก็เนี่ยขยับลงมานิดเดียวให้นั่งพื้นหญ้าได้ พยายามชิดขอบปูนไว้ เปิดเลยครับ
น้องชายวนโอ้
ตอนนี้ 1-0 ครับแมตช์อุ่นเครื่องแมตช์พิเศษนะ15 นาทีครับกึ่งละ15 นาที
น้องกัปตัน
แดงทุ่ม
น้องเต้เต้ เอามาครับกัปตันเชียร์กัปตันเชียร์อย่างเดียวตั้งนี้ตั้งนี้ยังไงยังไงบ้านยังไงยังไงบ้าน
2-0ครับ <laughs> ลูกคลุกคลิกคลุกคลิกครับ
ไม่เป็นคุณน้าน้ำหวานเนี่ยวะ คุณยายน้ำหวาน ย่าหมายหัว
<laughs> เรามีแบ่งเป็น4 quarter ครับ quarter 1 3จะเป็นคัดเอา รุ่นใหญ่มานะฮะ แล้วก็ quarter ที่2กับ4นี่จะคัดเอารุ่นเล็กลงนะฮะ ก็กองเชียร์เขาตอนนี้ครับรอเล่นรุ่นเล็กนะฮะเด็กๆทุกคนจะได้เล่น เต่าๆกันนะฮะ
ไม่ต้องกอบ โอ้เขาจะเชียร์คือลูก ไปไหน ไปไหนมาแบบป้อง เดินเข้ามา ตอนนี้ป้าจะไงนี่จะ ครับยังไง อามีเจนอย่าเข้ากลางไหม น้องเต้เต้จะบอกว่าเข้ามาไป เจ๊แยกมาครับตอนนี้ครับจะได้ยิงสีแยกใส่ขวามาโอ้โห
น้ำเงินทุ่ม
ฝั่งหาพวกเลยสัตว์อยู่ ข่าวตั้งห้าม
ยิงปัง
ตอนนี้น้องค่ะ
ครับเปิดมาแล้วครับ สำหรับการอุ่นเครื่องวันนี้ครับดงบุญนาคเพิ่นก็จะเตรียม ลุย รายการแม่ใจครับนะฮะเป็นฟุตบอลโรงเรียน ของอำเภอแม่ใจนะฮะซึ่งเด็กๆแต่ละโรงเรียนก็นี่ฮะ ฝึกซ้อมกันเพื่อ ฟุตบอลรายการนี้โดยเฉพาะครับเป็นรายการที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอแม่ใจนะฮะ แม่ใจครับนะฮะ รุ่นบ่เกิน12 ปีนะฮะ มีรุ่นเดียวนะฮะสำหรับละออน ในอำเภอแม่ใจในรายการแม่ใจครับนะ
น้องครับน้องครับทำยังไงต่อครับ
ต่อครับต่อเลย น้ำเงินได้
โอ้ต้องเต้เต้ โอ้จะมาได้จะโดน
เส้นประตู
ไม่ไข่พองอ่ะ ไม่ใช่หน่อยแต่ก็วันลงนาน อ๋อครับเปิดหลังมาแล้วครับเข้า ไม่ต้องออก
เส้นประตู
ไงเขาลงอย่างนี้นี่
เตะมุม นี่ต้องขอขอบคุณเพื่อน ดำนะหรือผอ.ธีรพงษ์นะ นามสกุลเดียวกันครับผมใจวงเหมือนกันนะ พาเด็กๆมาร่วมสนุกด้วยกัน
เข้าไม่เข้ามีคนโทรมาผู้ชายครับมีคนโทรมาครับ บาสยังไงบาสยังไงส่งให้น้องครับ คอกินนิ่มเด้อ
ฮัลโหลครับ ตอนนี้กิจกรรมฟุตบอลอยู่ครับผมทำกิจกรรมกับเด็กๆอยู่ อ่าฮะ รดน้ำอย่างเรียบร้อยละ
เข้าโอ้ย
เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่สะดวกเดี๋ยวโทรกลับมืดแมลงเด้อ โอเคครับครับ
แมงกะ ออกไม่ออกออกคุณชัย คุณชัยทำออกอ่ะ
อ่าฮะ
เหลืออีก6 นาที จังหวะนี้บอลหลุดหลังมาน้องทำเคลียร์ขึ้นหน้าไปแล้ว
ต่อครับต่อ
น้องเต้เต้ส่งให้ใคร โอ้ย
แดงทุ่ม
บ้านดงได้ด้วย แล้วก็ตาเฮาแล้วคุณแบบ น้องเบอร์9เดบอล น้องเต้เต้
ต่อครับต่อครับต่อเลย
นะครับเอาวันปัง
วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะ
อ้าวน้องเบอร์10ครับยังไงเต้เต้ยังไงคงบอลเต้เต้คงบอลอยู่
พยายามปล่อยเกมให้ไหลไปเรื่อยๆครับเพราะว่า จะได้ต่อเนื่องนะฮะถ้าแบบมีฟาวล์อย่างรุนแรงนี่เขาก็จะปล่อยเกมให้เล่นต่อ
โอ้โห
ในมุม
ตัวรุดเก๋ เขาหัววง
ต่อครับต่อ
ไปไปไป ตันเข้าตัน พิมพ์เข้าเข้ากับพิมพ์
เส้นประตู
น้ำในรถก็มีไม่ใช่เหรอ น้ำในรถก็มีน่ะ
เฮ้ยถ้าขอเล่นพ่อหาได้ตำแหน่งเยอะ
เอายิง
ยังไงครับครับเอาสัตว์เอ๋ย
เต็มมุม
คงไม่คงงามกูใช่เป็นกรรมการเข้านี่คนงามอ่ะ ดูพ่อว่าซัดไง4 นาทีสุดท้ายกดดัน
กี่นาทีนะ กี่นาทีนะ
4 นาทีสุดท้ายโอ้เต็มแล้วเต็มมุมยาวเลย ครับฝั่งเรานำไป ป้านั่นน่ะเคส เดียวหน่อย เฮ้ยพิธีกรนะ ลงให้ อ้าวเตะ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 ทำยังไงเตะขึ้นด่ะ ใครวะ อ้าวไปยังไง
เซฟได้สวยครับ น้ำเงินทุ่ม
อ้าวมุมไหม เอาที่ว่ามุมโม ว้า มุม
เต็มมุม
แต่มันนั่นมันแย่กับเขาโกนเก่า เข้าไปเข้าเข้าไปเข้าเพราะว่าซัด
3-0ครับ จังหวะนี่ได้ จังหวะ <laughs> ท่านี่กำลังฮิตนะ 3-0นะ
ไหน โอ้ ลุดลุดเข้าเข้า ตุ้มตุ้มเต็ม
ตีไข่แตกมาแล้วครับ1-3ครับ น้องพีครับแม่รับกระชอกนะฮะ
เสียเขามันใจนะแม่มาแล้วเสื้อหนูเขาอยู่ปุ่นแอม2 นาทีสุดท้ายพลิกเลย น้องเต้เต้น้องเต้เต้ กัปตันกัปตันกัปตัน ทำนี่คิดตีโมบายทุ่ม
เตะมุม เซฟได้สวยครับ
เต็มมือเดียว เดี๋ยวไม่ถึง
แฮนด์บอล แฮนด์บอลตั้งแต่
มันเล่นทางขวาแล้วมันไปอยู่ทางนู้น ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว ไปเลยขึ้นไปดิ ไม่ขึ้นอ่ะ
น้ำเงินทุ่ม
ใครอยู่ทางซ้ายใครอยู่ทางขวาน่ะอย่ามั่ว อย่ามั่วอย่ามั่วยิ้ม
น้ำเงินทุ่ม
ปามรอปาม อย่าเลย ไปข้างหน้ามัน
แดงทุ่ม สกอร์ 3-1 นะฮะ quarter ที่ 1นะฮะ ต่อครับต่อ แดงทุ่ม พัก3 นาทีครับ